ไปแบบด้วยความที่ไม่ยึดติดละ ไปด้วยความที่เบาและสบายอย่างเงี้ยค่ะ เรามาที่เรื่องของโลกภายในนะคะ ครูก็มาที่โลกภายในเลย วันนั้นครูก็อาบน้ำนะคะ แล้วครูก็คิดได้นะคะว่ามันก็ไม่มีอะไรต้องห่วงว่าถ้าคนเราถึงเวลามันจะต้องไปจริงๆ มันก็ต้องไปอะเนาะ มันจะต้องทำยังไง มันก็ต้องไป ครูก็เลยคิดว่า ครูรู้สึกว่าครูอยากขอบคุณ นะคะ เราก็เลยเริ่มขอบคุณ ขอบคุณตั้งแต่คนที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะ คุณพ่อคุณแม่ พี่สาว พี่ๆ ญาติพี่น้องทุกคนที่เราเคยใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ แล้วก็ทั้งที่มีชีวิตอยู่แล้วก็จากไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ล่วงลับไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณเขานะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ เพื่อนสนิทนะคะ ทุกคนที่มีทุกสิ่งที่เรามีขอบคุณให้หมดเลย ออกจากวงใน ไล่ไปเรื่อยๆ ถึงวงนอกถึงลูกค้า ครูขอบคุณลูกค้ากัลยาณมิตรทุกคน ขอบคุณน้องหมา น้องแมว นก น้องนก น้องผีเสื้อ ต้นไม้ต่างๆที่อยู่รายรอบตัวเรา ที่เขาให้ความสุขเรา เขาแบบเป็นเพื่อนที่น่ารักอย่างเงี้ยค่ะ ครูก็ขอบคุณหมดเลย แล้วเราก็รู้สึกว่า ตอนนั้นน่ะ ตอนก่อนที่เราจะนอนเราก็ขอบคุณเขาอีกครั้งหนึ่ง ก็ขอบคุณ แล้วก็ทางคนที่กล่าวมากล่าวชื่อหรือไม่ได้ขอบคุณทุกสิ่งอย่างเลยที่เราแม้เราไม่ได้กล่าวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ขอบคุณเทพเทวาทุกพระองค์ Guardian Angel Archangel Michael หรือแล้วก็ Archangel ทุกอย่าง ขอบคุณ Universe ขอบคุณหมดเลย <laughs> พอเราขอบคุณเสร็จละ ในความที่เราจะนอนนะคะ จังหวะนั้นน่ะ เราขอบคุณไปเรื่อยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะวางนะคะ อันนี้ครูพูดถึงเมื่อคืนนะคะ วันที่ 19 ที่ครูต้องบินนะคะ จังหวะที่ ครูขอบคุณเสร็จ จิตมันจะเบานะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นวิธีครูว่าอันเป็นวิธีที่เพื่อนๆต้องลองทำนะคะ พอเราขอบคุณเสร็จเนี่ย จิตเราจะเบา เราจะเริ่มรู้สึกว่าเราอยากจะวาง เราครูก็วางนะคะ ครูก็วางว่า ถ้าถึงเวลาไปครูก็ว่าไปก็คือไปอย่างเงี้ย แล้วก็บ๊ายบายทุกคนแล้วนะอะไรเงี้ย เราไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ย ก็วาง พอวางปุ๊บ จังหวะนั้นอ่ะ เหมือนจิตเราจะว่างไปช่วงหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ หลับไปนะคะ หลับไป ครูว่าวิธีนี้ <laughs> เป็นวิธีที่แบบ มัน work มากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราจิตเบานะคะ แล้วถ้าคิดดูว่าถ้าเราไปจังหวะที่ ไปจังหวะนี้ก็คือ จิตเราว่างว่างแล้วก็คือไปเลย แปลว่าเราก็ต้องขึ้นไปอยู่ในภพภูมิที่สูงๆเลยได้นะคะ คือไปแบบไปสบายอ่ะเราจะต้องวางใจยังไงก่อนที่เราจะไปนะคะซึ่งสิ่งนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะฝึกวางใจแบบนี้ได้ก่อนที่เราจะนอนเข้ากระบวนการของการนอนหลับนะคะในช่วงเวลาที่1ชั่วโมงก่อนที่เราจะนอนหลับเนี่ยเรานั่งสมาธิใช่ไหมคะปรับจิตปรับใจให้เบาสบายผ่อนคลายแล้วเรานั่งสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิ แล้วก็จังหวะที่เราจะนอนเนี่ยให้เราขอบคุณนะคะทำการขอบคุณทุกสิ่งอย่างตั้งแต่ขอบคุณตัวเองขอบคุณHigherself ของเราขอบคุณตัวเราขอบคุณองค์เทพต่างๆนะคะUniverse แล้วก็ขอบคุณเรา ครอบครัวของเราทุกอย่างกัลยาณมิตรทุกท่านทุกสิ่งอย่างที่อยู่รอบตัว จนกระทั่งจิตเราเบาพอจิตเราเบาแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะวางละหยุดคิดไม่คิดอะไรละไปก็คือไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วตรงนั้นนะจังหวะนั้นนะมันจะเป็นจิตที่ว่างอยู่ช่วงหนึ่งนะคะแล้วเราก็หลับไปนะคะเพื่อนๆเอาสิ่งนี้ไปทำนะคะ